เดี๋ยวค่อยประกาศต่อนะเบื้องบนสั่งมาบอกโฆษกพูดมากให้หยุดก่อนดีเหมือนกัน เมื่อกี้ถึงไหนเราไม่รู้เนี่ย
เพิ่งมา สวัสดีผู้ใหญ่สวัสดี กำลังหิวน้ำ กำลังหิวน้ำ อ่า ชื่นใจจริง จากวัดโคกขมเหลามารีบบึ่งมันเลย กลัวไม่ทัน เอาทำท่าดูให้มันจับจ้าบหน่อยดิ ไม่พอดูเอาขวดใหม่เอาแก้วใหม่เอาแก้วใหม่ เออแก้วใหม่ดูจุ๊บๆหน่อย
อยากเข้าวิดีโอ นี่หวัดดีแล้วหลายรอบแล้วตัวเองเนี่ย นั่งปากหยุดนั่งหยุดนั่ง
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห
YouTube คลิปดีน่าดู <laughs> คลิปดีน่าดู ขออนุญาตนะครับ
รวมได้เท่าไหร่78253
วันนั้นเอาเพลงมาร์ชไปฝาก ก็เผื่อท่านไม่มีเวลา ก็ประกอบกันของเดิมที่มีอยู่แล้วก็ดีแล้วไอ้ที่ของใหม่มันก็อาจจะอีกแบบหนึ่งนะ เจอพอยัง
ขออนุญาตไปทางนู้นก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาต้อง
เพื่อเป็นสิริมงคลแด่สาธุชน
กับลำดับต่อไปเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับขึ้นน้อมกล่าวคำถวายพระกฐินนะครับตามนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เชิญทุกท่านว่าตามนะครับ อิมังภันเต สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสัง สังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต อิมัง สะปริวารัง กะฐินะทุสัง ปฏิคันหาโต ปฏิคเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กะทินัง อาปาปะโก กัมมะตัง ทีฆรตัง ทีกายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงทานด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ท่าน ถวายหลวงพ่อก่อนก็ได้ ถวายองค์นั้นน่ะ สองคนนี้ เสื้อลายเสื้อลาย เดินตามไปเลยเดินตามไปเลย เดี๋ยว
ผ้าสังฆทาน
อ้าว
ผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของบริษัทสุเทพการช่าง คุณสุนทรเกษม คุณรัตการเกษม คุณนิตยาพรนัทพิบูล พลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติ เทศบาลตำบลธรรมศาลา องค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลา สถานีอนามัยตำบลธรรมศาลา กำนัน สารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลธรรมศาลา คณะครูอาจารย์และบุคลากรโรงเรียนวัดธรรมศาลา พร้อมด้วยสาธุชนชาวตำบลธรรมศาลา และตำบลใกล้เคียง ขอเพียงจะนำมาถวาย แด่ภิกษุสงฆ์ ที่อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลว่ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วมาตกลงที่พระสงฆ์ จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่า เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้ภิกษุทั้งปวง ยอมอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีทางพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย ได้สังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้ามีสังกับบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้กับพระสุรศักดิ์สุรศักโก ผู้มีสติปัญญาสามารถ ที่จะทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องครบถ้วนตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย ถ้ารูปหนึ่งรูปใดไม่เห็นควรด้วยแล้วโปรดทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นสมควรแล้ว ได้โปรดอนุโมทนาสาธุขึ้นพร้อมกันเถิด